ใส่รองเท้าให้ค่ะ โดนฉีดยานะคะวันนี้
เขาทำเสียงเอาเหรอ หาแบบนี้ไหม มันเกินไปทัน ไอวาขึ้น ไอวาลง ไอวาขึ้นอุ้ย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 ตกใจตกใจแบบนี้อยู่แบบนี้อยู่โอ้น่าสงสาร ยังลูก
ใส่รองเท้าให้ค่ะ โดนฉีดยานะคะวันนี้ เหลือวันนี้พร้อมไหม พร้อมไหมลูก
พอไหมคะ หนูเดินทำขาจิกไป
พร้อมหรือเปล่านะ
อืม
แกมันไม่หายเลย
อะไรอ่ะ
คำควรตั้งแต่อยู่บนรถอ่ะ
คำควรจริง
เขาอยากนอนหรือเปล่า
ง่วงนอนเหรอ
เขาทำเสียงเอาเหรอ ทำไมมันหลุดอ่ะลูกฮะ ทำไมมันหลุดล่ะ เอออยากเดินไหมคะ
จะถอดจะถอด อันดื้อไหม
เอ้าข้างนี้ก็หลุดมันถอดเก่งเว้ย คนเล็ก
เดินไหมครับ
โอ้ยอ่ะ
อ่ะไปแล้วไปเลย
รู้สึกเหมือนมีอะไรติดเท้าแบบนี้อ่ะ Yeah yeah
พร้อมไหมครับ พร้อมหาหมอไหม ยา อัญญาลูก
เดินมาหาแบบนี้ไหม มันเกินไปทัน ไปไหนอ่ะ พี่พยาบาลแจกสติ๊กเกอร์เหรอคะ อ๋อสติ๊กโอ้ยอย่าทำอย่างนี้สิคะ
อ้าวย้ำหมดแล้วลูก
สติ๊กเกอร์ฮาโลวีนเหรอ
จุ๊บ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  จุ๊บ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  อือโอ้ฮะ ชอบเลยนะคะ
ไอ้วะสนุกไหมลูก ไอ้วะ
ไอ้บ้า ชอบเลย
ไอ้วะขึ้น ไอ้วะลง ไอ้วะขึ้นอุ้ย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 ตกใจตกใจ ไอ้วะขึ้น
ไอ้บ้า
ไอ้วะลงฟืด ไอ้วะขึ้น หมดบ้างไม่หมดบ้างส่วนใหญ่จะไม่หมด
อ่า
กินได้สองสามคำก็หุบปากแล้ว
อ่า
แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งเขาไปหยิบจุ๊บจุ๊บของพี่เขามาอมได้ครั้งหนึ่งขึ้นมา ตอนนี้คือเขาอยากจะกินขนมเห็นพี่กินเขาก็อยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่า
อันนี้เขากินอะไรได้บ้างคะผลไม้ทานได้ยัง
ได้แล้วค่ะได้ละผลไม้ได้ทุกอย่างแต่แค่ขอว่าไม่ถือกินเป็นชิ้นๆเพราะกลัวชกกินกลัวติดคอเฉยๆอ่าจะบี้บี้บดบดใส่จานแบบได้เลยอ่า
ค่ะค่ะ อืม
แล้วก็ นมนมเลี้ยงได้ดีไหมคะ
นมดีค่ะ
อ่า
นมพอแต่ว่าตอนนี้ตอนกลางคืนเนี่ยเขาไม่ตื่นมากินละ
อ่า
แล้วก็สองคนนี้ดีตรงที่ว่าตอนที่ออยพี่ฟางเขาช่วยเรื่องมือถือ
จะเอาไอ้ตุ๊กตา
อ่
ให้
ที่เป็น
า
เขาตื่นขึ้นมาแต่เขาไม่ร้อง
อ่
no no no
แต่ถ้าตื่นขึ้นมาสองคนคือเล่นกัน
า
เอางั้นให้เขาถือพวกของเล่น
กว่าจะนอนก็คือแบบยาว
อ่า
อันนี้ตื่นขึ้นมาก็
แต่อย่าให้เขาอุ้มนะ
ตบตบตูดต่อก็นอนได้
อ่าอ่าดีมากค่ะขอแค่หยุดกินนมพอแต่คราวนี้เวลาตื่นตอนกลางคืนอะค่ะปกติถ้ามีคนเดียวเขาก็จะไม่ตื่นเจอใครมันก็จะหลับแต่แล้วแต่ตื่นเจอสองคนนี้
อ่า
อุ้ย
ไม่ได้
ใช่
นั่งเล่น
ไม่เอาไม่
เขา
เลยเหรอ
เอาไม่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 เอา
จะเล่นกันแต่ตอนนี้ออยตื่นเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียนด้วยกลายเป็นว่าถ้าเขาตื่นช่วง
อ่า อ่า
ไปนั่งไหมมันมี
ที่ออย
อ่า
ไม่อยู่เนี่ยคน
นะ
อ่า
นี้จะคนเดียวสองคน
อ่า
ของเล่นเยอะเลย
แล้วพอตื่นกลางคืนมันจะรวนเนาะเดี๋ยว
นะค่ะ
ใช่
ที่นอนแบบเออรอบนึง
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้
รอฉีดยาค่ะ
อัญญาเนี่ยฟันล่างอย่างเดียวค่ะฟันบนยังไม่
อ่า
ถอดก่อนลูก
ขึ้น
อ่า
ส่วนไอวาเนี่ยฟันบนคู่ข้างๆเริ่มแบบมีออกมานิดนึงค่ะ
อืม แล้วก็มีพูดคำได้บ้างไหมคะ
โอ้
ออยเห็นไม่แต่ไม่รู้เขาน่าจะแบบ bye bye อย่างเงี้ย
อ่า โอเค
ได้ยินอันไอวาพูด
อ่า
แต่อัญญาก็จะมีแบบมาแค่นี้
อ่าอ่า อ่า
อัญญาอย่างเงี้ย
โอ้ย
แต่ว่าเราไอปิดปาก ไอไหนไอปิดปากสิ อย่างเงี้ยเจ็บมือมันก่อนพี่นุชเขาเอาพลาสเตอร์มาแปะแขนเจ็บมืออัญญาก็ทำตามแบบเจ็บแขนตอนนี้ถ้าพอเขาเจ็บนมก็จะทำท่านี้
อ่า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  เอออ่าเขาพูดได้ อ่า อ่าอุ้ย
สวัสดีค่ะได้บ้างไม่ได้บ้าง
ค่ะ
บ๊ายบายอย่างเงี้ย ได้
อืมใช้ได้เลยทำตามสั่งเนาะโอเค
แล้วก็ชอบเต้น
ไม่กัดนะลูก
อืม
ชอบเต้นนี่คือเป็นมาตั้งแต่ก่อนขวบ
อ่า เขาก๊อปปี้พี่อะนะเออ
ใช่ แล้วตอนนี้ก็คือแปรงฟันยาก
อย่าผลักกันอย่าผลักกัน
อ่าอ่า
มากโดยเฉพาะคนพี่ค่ะ
อืม
มันแบบว่าพอออยเริ่มอ้าปากปุ๊บมัน หยุดร้องยากที่สุดในเวลาสี่คน
อ่าอ่า
ขนาดเปิดการ์ตูนให้ดูยังไม่ดูเลยค่ะ
อ่า อ่า
จะดิ้นอย่างเดียวออยก็เอาขึ้นมาล็อกแล้วทำยังไงก็ได้ให้มันแปรงเสร็จ
อ่าอ่าดีมาก
แล้วออยก็รู้สึกว่าเขาก็จะยิ่งกลัวการแปรงฟันเพราะว่ามันเหมือนแยกไงแต่ว่าแปรงฟันยากก็ต้อง
อ่า อ่าอ่าไม่กลัวหรอกมันไม่มีความกลัวเกิดขึ้นแต่แค่ไม่ชอบแล้วก็จะดิ้นแต่ต่อไปก็จะชินค่ะแล้วก็หยุดร้อง เออเพราะว่ามัน repeat แต่ไม่มีวันกลัวเออค่ะ โอเคเอาเลยจะหมดแล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะขอให้มีความสุขแล้วไม่ได้บังคับ
อืม
อ่ะไหนใครจะมา
อืมอ่ะขอ ค่ะ
เตรียมตัว ใครก่อน
ใครก่อนคะ
อัญญาก่อนนะคะวันนี้2
เป็นน้อง
เข็มนะคะ
สองเข็มค่ะ รู้ตัว
อัญญาก่อนค่ะ
อย่านอนเล ย
มาแล้วค่ะ
นี่
เดี๋ยวนะขอวัดความดัน
ทำไมอ่ะรู้ตัวแล้วเหรอลูก
รู้ตัวแล้วค่ะ
โอ้รู้ตัวเหรอคะ หมามีอยู่หมามีอยู่โอ้น่าสงสาร ยังลูก
ยัง
โอ้
มดตัวใหญ่ไปแล้วลูก
มดตัวใหญ่
มดตัวใหญ่ไปแล
มดตัวใหญ่ไป้แล้วอู้
ว
คุณนุชเอาอัญญาไปก่อนเดี๋ยวออยจะได้จับ
มาไอวา
เอามาแป๊บนึงนะคะ
โอ้ โอ้โอ้ดูนี่
อันนี้
โอ้น้ำตาไหล
อะไร
มาพี่ฟ้าเดี๋ยวพี่
ไอวาค่ะ
โอ้โห
จากฟ้าไป
สูงไหมคะเป็นนางแบบแล้วไหมคะ
76 เออนางแบบเป็นลูก
76
โอเค
76แล้วคะ อุ้ยไอวาดูนี่สิลูก
โอ้ไม่พี่ฟ้าไม่อุ้มพี่ฟ้าไม่อุ้มพี่ฟ้าไม่อุ้ม
สีทอง โอ้
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
อุ้ยมดไปแล้วมด
มดไปแล้วลูกมดไปแล้วมดไปแล้วมดไปแล้ว
มดไปแล้วค่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
เงียบแล้ว
อุ้ย เอออะไรอ่ะนั่งเล่นไหม
ไซส์ XL กันมาก ดีหมดเลยน้ำหนักสูง
เงียบแล้ว
ควรจะเป็นม้าตีนต้นเหมือนพี่
บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายได้ไหมล่ะเราอ่ะ
บ๊ายบายหน่อยหนึ่ง
ไม่ได้แล้วหน่อย กระเป๋าอ่ะ อัญญาดา
งอแงเลย